อันนี้สถานที่ดั้งเดิมก็คือเป็นวัดโพธิสัตว์คือวัดดอนโพนะครับเป็นวัดแล้วก็มีเป็นกุฏพระด้วยสามกุฏนะครับตอนนี้มาก็เลยเป็นที่บำเพ็ญเพียรของท่านก็คือองค์พ่อปู่อือลือ
เอาเป็นวัดก่อน
จุดนี้ก็คือจะเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้ประทานมาจะเป็นกุญแจเปิดทรัพย์
อืม ในมือหมอขวัญนี่คือ
บ่วงนาคบาศครับผมก็คือจะมีอยู่มีกินไม่อดไม่อยากก็คือสิบสี่เมืองบาดาลวันนี้ไปบำเพ็ญเพียรขอสวดมนต์ภาวนา
อ๋อนี่ ครับ
กับสองฝั่งเวียงรอยต่อจำปาสักกับไทยครับผม พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังกังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวัฒนาถาเปิดจิตจะเปิดธรรมนะเปิดการดีโมเปิดลาภดีเปิดเปิดโชคดีโมเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีดีทั้งหลายเปิดด้วยนะโมพุทธายะยัตถาเปิดโมนะเปิดด้วยนะมะอาอุมะอาอุนะอาอุนะมะอุนะมะ